สวัสดีค่ะ ทำสุขวันนี้นะคะ มีเมนู healthy มาฝากทุกคนอีกแล้ว เมนูสุขภาพสาย clean คนรักสุขภาพนะคะ จะเป็นเมนูน้ำนมถั่วเหลืองนะคะ หรือที่เราเรียกว่าน้ำเต้าหู้ ที่เห็นอยู่ในภาพนี้ก็คือเป็นลูกเดือยนะคะ เป็นลูกเดือยที่นำไปแช่ข้ามคืนหนึ่งคืนนะคะ แล้วก็นำมาต้มนะคะ ล้างก่อนนะคะ พอแช่แล้วล้างน้ำสัก 2-3 น้ำก่อน แล้วก็นำมาต้มให้สุกนะคะ จนนิ่ม อันนี้ก็คือจะเอาไว้ทานนะคะ เหมือนเป็นเครื่องอ่ะ เป็นเครื่องทานกับน้ำเต้าหู้นะคะ เราก็จะเติมน้ำเต้าหู้ลงไป เมนูดีๆ ตอนเช้าๆ อากาศเย็นๆ นะคะ รับอะไรเบาๆ ให้กับท้องจะได้รู้สึกสบายท้องนะคะ อร่อยนะคะ ไม่ได้ปรุงแต่งอะไร เดี๋ยวเราจะมาบอกว่าน้ำเต้าหู้ในวันนี้เป็นน้ำเต้าหู้อะไรนะคะ วันนี้ลองทำเป็นน้ำเต้าหู้ใบเตยนะคะ เป็นน้ำเต้าหู้ใบเตย น้ำเต้าหู้ใบเตยนี้ก็คือจะปั่นรวมนะคะ จะปั่นรวมใบเตยกับถั่วเหลืองนะคะ กับถั่วเหลืองที่เราแช่ไว้ อันนี้เป็นที่สำเร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เอามาให้ชม เดี๋ยวค่อยติดตามนะคะ ทีนี้มาดูวิธีการทำนะคะ เราก็จะเอาถั่วเหลืองซีกนี่แหละนะคะ เป็น non GMO นะคะ อันนี้เป็นถั่วเหลืองไร้สารพิษด้วยนะคะ ปลอดภัยต่อสุขภาพ เราเอาไปแช่แล้วข้ามคืนหนึ่งคืน แล้วก็มาล้างน้ำนะคะ เอาเมล็ดที่เราแช่นะมาล้างน้ำสัก 2-3 น้ำ จากนั้นก็นำไปปั่นในโถให้ละเอียดนะคะ ไม่ต้องเติมน้ำเยอะนะคะ เติมน้ำแค่พอให้เครื่องปั่นหมุนได้ก็พอ สัก 1 แก้วก็พอนะคะ แล้วค่อยเอามาผสมน้ำด้านนอกตามอัตราส่วนถั่วเหลืองที่เราต้องการปั่นนะคะ อันนี้ก็คือกรองเรียบร้อยแล้ว กรองผ่านผ้าขาวนะคะ กรองกากผ่านผ้าขาวเรียบร้อย ก็คือปั่นใบเตยหนึ่งใบ รวมลงไปในถั่วเหลืองนะคะ ถั่วเหลืองที่เราแช่ไว้นั่นแหละนะคะ อันนี้ก็คือจะตักช้อนเอาฟองออกนะคะ เอาฟองออก ฟองที่อยู่หน้าผิวของน้ำเต้าหู้นะคะ ตักทิ้งไปเลย สีนวลขาวนะคะ ไม่ได้ผสมนมผง ไม่ได้ปรุงแต่งอะไร ไม่ได้เจือสารอะไรทั้งสิ้นนะคะ ทำเองปลอดภัยมาก ทำง่ายด้วยนะคะ นี่คือขั้นตอนการนำไปต้มนะคะ ก็คือจะใส่ใบเตยลงไป เพื่อที่จะชูกลิ่นนิดหน่อยไม่ต้องใส่เยอะนะคะ ไม่ต้องใส่เยอะ เดี๋ยวกลิ่นใบเตยออกเยอะ คือวันนี้ก็คือเราทำเยอะนะคะ ทำเยอะ ทำแช่ตู้เย็นไว้เลย เอาน้ำนมถั่วเหลืองดิบเนี่ยนะคะ ที่เหลือนะคะ ก็จะแช่ตู้เย็นไว้ นี่ เราก็จะแบ่งต้มทุกครั้งที่จะนำมาดื่มนะคะ ก็จะแบ่งน้ำถั่วเหลืองดิบนี้นะคะ เอาไปต้มแยก ก็จะเป็นสีขาวนวลๆแบบนี้เลย เติมเกลือลงไปนิดหน่อยก็ได้นะคะ สูตรนี้ก็คือจะไม่ใส่น้ำตาลนะคะ ใครที่ต้องการที่จะเติมน้ำตาลก็ค่อยเติมตอนที่ต้มสุกแล้วนะคะ ต้มสุกแล้วค่อยเติมน้ำตาลลงไปในแก้วของตัวเอง ที่เหลือนะคะ ที่เหลือจากชามเมื่อกี้ก็คือจะเก็บไว้ในขวดเลย เก็บไว้ในขวดใส่ตู้เย็นนะคะ ไว้กินได้ ไว้เอาออกมาต้มได้ 1 สัปดาห์เลยนะคะ ไม่เสีย นี่ก็คือนำมาต้มนะคะ แล้วก็หมั่นคนนะคะ หมั่นคนนะคะ ไม่งั้นเนื้อของเขาอะนะคะ มันจะมีส่วนที่จะไปติดก้นหม้ออยู่นะคะ ต้องหมั่นคนบ่อยๆนะคะ ใช้ไฟกลางนะคะ ไม่ต้องใช้ไฟแรง ใช้ไฟกลาง คนไปเรื่อยๆนะคะ คนไปเรื่อยๆแบบนี้แหละ น่ากินมากเลยนะคะ หอม กลิ่นนี่แบบหอมมากนะคะ หอมทั้งกลิ่นถั่วเหลือง แล้วก็ใบเตยนิดๆนะคะ อันนี้ก็คือช้อนฟองออกนะคะ ช้อนฟองออก ฟองที่ก็เป็นฟองของน้ำนมถั่วเหลืองนั่นแหละนะคะ ของน้ำเต้าหู้นั่นแหละ ส่วนมากที่ไปซื้อเขากินเราก็ไม่มั่นใจเนาะว่าเขาจะใส่นมผงหรือไม่ใส่ สำหรับคนที่กินนมไม่ได้นะคะ นมสัตว์ไม่ได้ก็เป็นทางเลือก อันนี้คือลูกเดือยที่ต้มเสร็จแล้วนะคะ ต้มเสร็จแล้วประโยชน์เยอะมากนะคะ นิ่มมากนะคะ นี่ลูกเดือยกิน เติมลงไปในน้ำเต้าหู้ตอนที่เราจะรับประทานนะคะ สรรพคุณเยอะแยะมากมายนะคะสำหรับลูกเดือยเขาถือว่าเป็น ยาอายุวัฒนะ ชนิดหนึ่งได้เลยสามารถยับยั้งการเกิดเนื้องอกได้นะคะ มีสารต้านอนุมูลอิสระทั้งถั่วเหลืองนะคะ แล้วก็ลูกเดือย ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากค่ะ